สวัสดีค่ะ ครูพลอยจาก Go Future Academy นะคะ วันนี้ครูพลอยก็จะมาสอนวิธีการใช้ Scratch ทำนิทานสั้นง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยทุกคนรู้จักนิทานเรื่องนี้ไหมคะ The Rabbit and the Turtle หรือว่ากระต่ายกับเต่านั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าพวกเราให้เจ้ากระต่ายกับเจ้าเต่าเนี่ยมาแข่งกันวิ่ง ทุกคนคิดว่าใครจะชนะคะ เจ้ากระต่ายหรือว่าเจ้าเต่านะ ลองไปดูกันดีกว่า กดที่ธงเขียวเพื่อเริ่มกันเลยนะคะ โอ้ยเจ้ากระต่ายวิ่งมาเร็วมาก แล้วก็หลับไป แล้วเจ้าเต่าก็ วิ่งเข้าเส้นชัยไปเลยนะคะ นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ทีนี้อยากให้ทุกๆคนทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างที่ครูพลอยใส่ไว้ให้นะคะ ลิงก์เนี่ยจะชื่อว่า The Rabbit and the Turtle Starter พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยจะได้หน้าจอแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราขยับเมาส์ไปที่ Remix เสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วเราก็จะได้หน้าจอแบบนี้มานะคะ การกด Remix เนี่ยก็เหมือนการที่เราไปขอยืมงานคนอื่นนำมาพัฒนาต่อ จากนั้นก็ให้เครดิตและขอบคุณเจ้าของงานเก่านั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูสิ่งที่เรามีบ้างนะคะ เราก็จะมี sprite มาให้ 2 ตัว มีเจ้ากระต่ายแล้วก็เจ้าเต่า แล้วก็มี backdrop ที่เป็นรูปป่านั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เจ้ากระต่ายกับเจ้าเต่าเนี่ยตัวใหญ่ไปนิดนึง เราลองมาปรับขนาดกันก่อนนะคะ ให้คลิกที่ sprite ของเจ้าเต่าก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ไซส์ปรับขนาดเป็นประมาณ 50 ค่ะ จากนั้นก็ลากลงมาไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ปรับขนาดของเจ้ากระต่ายนะคะ เป็นประมาณลองดู 50 ก่อนค่ะ เล็กไปนิดนึงงั้นเป็น 80 ค่ะ โอเค แล้วก็ลากมาไว้ตรงนี้เลย คราวนี้เราก็จะทำให้เขาวิ่งนะคะ ให้กดที่ sprite ของกระต่ายเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ motion ลาก go to ออกมานะคะ เพราะว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยเขาจะได้อยู่ที่ตำแหน่งนี้ก่อนค่ะ ก็คือ x เท่ากับลบ154 แล้วก็ y เท่ากับลบ52 นั่นเองค่ะ จากนั้นขยับกระต่ายไปจุดที่เราอยากให้เขาอยู่นะคะ เป็นตรงนี้แล้วกันค่ะ กระต่ายจะวิ่งไม่ถึงเส้นชัยนะ แล้วก็ลาก glide ออกมาค่ะ นี่ glide ก็คือการทำให้เขาเคลื่อนที่จากที่ 1 ไปยังอีกที่ 1 นั่นเองค่ะ โดยที่ตำแหน่งที่เราอยากให้เขา glide มาเนี่ยก็คือ x เท่ากับ 99 แล้วก็ y เท่ากับลบ53 นะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องแก้ y ให้ตรงกันนะคะ เพราะว่าเขาจะได้อยู่ในความสูงที่เท่ากันค่ะ โอเค ทีนี้พอเรากดที่บล็อกนี้เจ้ากระต่ายเนี่ยก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วก็วิ่งมาตรงนี้แล้วค่ะ ลองดูนะ นี่ ถ้าเรารู้สึกว่าเขาวิ่งเร็วไปให้ปรับตัวเลขตรงนี้ค่ะ เพราะตอนนี้เขาจะวิ่งตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปถึงจุดนี้ ภายในเวลา 1 นาทีหรือ 1 seconds นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากให้เขาวิ่งช้าลง ก็ต้องเพิ่มตัวเลขให้มากขึ้นค่ะ เขาก็จะใช้เวลามากขึ้นในการวิ่งไปถึงจุดนั้นค่ะ เช่น ให้วิ่งไปโดยใช้เวลา 3 วินาที แล้วก็ลองกดดูใหม่นะคะ แต่อันนี้ก็จะช้าไปนิดนึงประมาณ 2 น่าจะดีกว่าค่ะ แล้วลองกดดูนะ โอเคค่ะ เร็วกำลังดีเลย แล้วตามนิทานเนี่ย เจ้ากระต่ายจะวิ่งมาจนถึงเกือบถึงเส้นชัย แล้วก็จะหยุดนอนหลับนั่นเอง ดังนั้นเราจะไปที่ costumes ของกระต่ายนะคะ จะเห็นว่า costume ที่เตรียมไว้ให้จะมีอยู่ 2 แบบ คือแบบ Rabbit Run แบบวิ่ง แล้วก็ Rabbit Sleep แบบกระต่ายหลับนั่นเองค่ะ ให้จำชื่อไว้ดีๆนะคะ จากนั้นให้กลับไปที่โค้ด แล้วก็ไปที่ Looks ค่ะ แล้วก็เลือก Switch Costume to Rabbit Sleep ลากออกมาเลย ทีนี้พอเจ้ากระต่ายวิ่งมาถึงตรงนี้เจ้ากระต่ายก็จะหลับแล้วค่ะ ลองคลิกดูสิ อ้าว ทีนี้เจ้ากระต่ายจะหลับมาตั้งแต่เริ่มเลย ดังนั้นเราต้องเลือก Switch Costume to Rabbit Run ออกมาด้วยนะคะ ให้อยู่ตอนเริ่ม แล้วลองคลิกดูค่ะ เจ้ากระต่ายก็จะวิ่งตอนเริ่ม แล้วก็หลับตอนที่ถึงจุดที่กำหนดไว้นะคะ จากนั้นเราจะลืมสิ่งนี้ไม่ได้เลยค่ะ ให้ไปที่ Events แล้วก็ลาก When Green Flag คลิกออกมาค่ะ ทีนี้พอเราคลิกที่ธงเขียวตรงนี้ เจ้ากระต่ายก็จะวิ่งมาแล้วหยุดแบบนี้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปดูที่เต่ากันบ้างค่ะ กดที่สไปรท์ของเจ้าเต่าเลยค่ะ เรามาเริ่มจาก motion ก่อนนะคะ ทำคล้ายๆของกระต่ายเลยค่ะ ก่อนอื่นลาก go to ออกมา ตอนที่เริ่มเจ้าเต่าจะได้อยู่ที่จุดนี้เสมอค่ะ จากนั้นลากเจ้าเต่ามาที่จุดที่อยากให้เขาเดินไปถึง ก็คือถึงเส้นชัยเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ Glide ลาก Glide ออกมา โอเค ก่อนอื่นปรับไว้ให้เท่ากันก่อนนะคะ จากนั้นจะเห็นได้ว่าเจ้าเต่าเดินเร็วมากเลย ดังนั้นเราต้องให้เจ้าเต่าเนี่ยเดินช้ากว่ากระต่ายนะคะ เอาประมาณ 4 วิแล้วกันค่ะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องใส่คำสั่งให้โปรแกรมทำงาน เมื่อเรากดธงเขียวไปที่ Events แล้วลากธงเขียวออกมาเลยค่ะ คราวนี้ถ้าเรากดธงเขียวนะคะ โปรแกรมจะเริ่มทำงานแล้วสไปร์ก็จะเดินพร้อมกันค่ะ นี่ ง่ายมากๆเลย แต่เพื่อความสนุกเราใส่เสียงเพลงให้ตอนที่เจ้าเต่าถึงเส้นชัยกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นให้ไปที่ Sounds ค่ะ จะเห็นว่ามีเพลงที่ถูกเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ คือเสียงท่าดา ลองกดฟังดูนะคะ น่าสนุกมากเลย จำชื่อไว้นะคะว่าเพลงชื่อท่าดา จากนั้นให้ไปกดที่โค้ดค่ะ แล้วก็ไปที่แท็บของ Sound แล้วก็ลากตัวนี้ออกมาค่ะ Start Sound ท่าดา คราวนี้ไปคลิกที่ธงเขียวค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็สามารถทำนิทานของเราได้สำเร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเซฟกันดีกว่าค่ะ ให้ไปตั้งชื่อโปรเจกต์ก่อนนะคะ โดยครูพลอยจะตั้งชื่อว่า My Project จากนั้นก็ให้เลื่อนเมาส์มาทางขวาแล้วกดที่ Save Now ค่ะ เท่านี้โปรเจกต์ของเราก็จะมาอยู่ที่ My Stuff แล้วค่ะ ลองไปดูกันดีกว่า ลองกดเล่นกันดูนะคะ จะกดที่ปุ่มเขียวตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้หรือไม่ได้คอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ครูพลอยจาก Go Future Academy สวัสดีค่ะ
และสำหรับคนที่กำลังมองหาคอร์สเรียน Scratch ให้กับเด็กๆ หรือว่าอยากเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะคะ